ตอนนี้เรากำลังมุ่งตรงไป Grove Street นะครับ โดยรถคันนี้งัดมาเพราะ รถผมแม่ง ติดบั๊กที่อะไรไม่รู้อ่ะ ขับกันเป็นบอทเลยใช่พวกกู วู้ฮู้ แล้วเราถึงถิ่นมันแล้ว
เชี่ยแม่งมีหมาด้วยบนหลังอายไหม
อะไรวะนะ
ส่วนนี้ต้องตะโกนอะมันถึงจะตื่นอะ เอ้ยมิโก้ พวกอยู่เปล่า แต่เรารอเราได้พวก เดี๋ยวรอเจ้าเคบีอะ ชอบดูบุหรี่ทั้งหมด
แป๊บนึงนะพี่เกียรติอยู่นอกเมืองกำลังกลับมา
โอเคพวกเดี๋ยวฉันรอเนี่ย
อะไรนะพี่
ออกมาเข้าวอดิ สองคน
พี่แอลมา
แก้วอ่ะเออกำลังกลับ
แกวันนี้ไม่คาบจอยเหรอ
ไม่ฉันมึนๆว่ะ
อืมเข้าใจได้ เออพูดถึงฉันเห็น บี เอ็ม เอ็กซ์ คันตรงข้ามแล้ว ก็อยากซื้อมาไว้บ้างว่ะ แต่เขาว่า เพราะว่า บี เอ็ม เอ็กซ์ ยุคนี้มันแพงอ่ะ
คันเท่าไหร่อะยุคเนี่ย
ไม่รู้เลยต้องไปถามว่าใช่ว่าอืมกี่พันกี่พันวะพวกหรือว่าหลักหมื่นวะเด็ก บี เอ็ม เอ็กซ์
อะไรนะบีเอ็มเอ็กซ์เหรอ
ใช่
แสนนึงมั้งฉันจำไม่ผิดอ่ะเอ้ยไม่ใช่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 ฉันผิดเอ่อเท่าไหร่วะ
เชี่ย
จำไม่ได้วะ หลักหมื่นหลักหมื่นหลักหมื่น
ตกใจเลย บี เอ็ม เอ็กซ์เชี่ยอะไรแสนหนึ่งยังตกใจเลยเมื่อกี้
อืม จำผิดจำผิด
น่าสะดุ้งเลย
เด็กบวกเข้านายดีพวก
จริงๆทรงนี้ได้เลย
ไอ้เหี้ยใครนักวันไหนไอ้เหี้ย
เขาอยู่เยอะไหมอ่ะพวกกรุ๊ปเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็วิ่งเหมือนหมาป่าจริงอ่ะ
ได้อยู่พวก วันนั้นชนะไม่สิบ
โว้
Grove Street มีกันแค่สามกำลังมาพวกเพิ่มใช่ไหมพวก
ยังดีนะได้เห็นแบบ street gang เป็นเพื่อนบ้านกันอะ ปกติฉันเจอแต่ อะไรแปลกๆอะถุงมือแมวอย่างเงี้ย
แต่วันนี้ฉันเหมือนตอนฉันไปร้านอาหารฉันเจอพวกบัลลาดด้วยนะ
จี้เหรอมีด้วยเหรอ
ใช่เห็นอยู่สองคนน่ะใส่แต่งตัวเหมือนบัลลาดเลย
ม่วงมาเลยนะ
เออกูเห็นมันปีนรถอ่ะ
นู่นนะกูเห็นอยู่สองคันมาจอดอยู่นู่นอะ
ถ้าถ้าเกิดมีบัลลาดก็คงได้ตีกับแก๊งเนี่ย
อืมอย่างน้อยก็บาลาดกับกูไม่ถูกกันแน่นอนอะ อันนี้หมดกระซิบเลยแต่ฉันว่าถ้าสมมุติว่ามันมีเรื่องกันจริงๆอะบาลาดกับกูอะ ฉันว่าไม่ต้องช่วยใครสักคนเลยอะแต่เอ้ยเราช่วยทั้งสองคนเลยตอนที่มันตีกันนี่จะได้ผลประโยชน์สองฝั่งเลยนะ
เออก็ดีก็ดี
เสียยำจริง เยียบไปเลย
แล้ว street gang มันไม่มีเขาไว้ใจหรอกเว้ย มันมีผลประโยชน์อะ ถ้าจะเอาใครจะเอาครอบครัวตัวเองดีกว่า
ตอนนี้ใจฉันอยู่ที่สามพันนะพวก
ไปหาใหม่ได้แก
เวยเอ้ย ไอ้รถทรพี
เชื่อ
ก็ไปโดนไอ้
ไอ้รถ
สวิตช์ Caps Lock หรือเปล่า ไม่โดนใช่ไหม
ทำไมมันคืออะไรวะ
คือไอ้ล็อกความเร็วอะ
มันเป็นคอนคอนโซล Caps Lock น่ะมันล็อกความเร็วน่ะ
ไม่ อันนี้จอดเสร็จใช่ไหม เติมน้ำมันเสร็จปุ๊บ ขึ้นรถปั๊บ
สงสัยเป็นแรงอ่ะ
ไปไม่ไปไม่ได้
มือมืออาจไปโดนคอนเอ่อ control ก็ได้นะ
หรือไม่แน่ทะเบียนแกอาจจะกลายเป็น custom อ่ะ ถ้าทะเบียนแกกลายเป็น custom นี่คือชัดเลยไม่ต้องสืบ มันก็จะอยู่อย่างนั้นมันจะไม่ใช่รถแกอีกต่อไปอ่ะ
เป็นถังขยะที่ผายเลยว่ะเหี้ย
ก็ลองเอาไปดูอ่ะ
มาโน่นแล้ว นู่นไง เจ้าเคดีอ่ะฉันจำรถอาสามห้าได้ มาจากไหนวะหน้านอกเมือง
เออเด็กล่าสุดฉันเนี่ย ทักไปหาป้าจิ๋มแล้วนะ
อ่าว่าไงเขาตอบไหม
เขายังไม่ตอบเลยไม่รู้เขาอยู่หรือเปล่าเด้
ว่าไง
ใช่
เอลล่ามีก็
ฉันก็ไม่เจอเขาหลายวันแล้วล่ะจิต
เออมีความมาเหรอวันนี้
เปล่าพวกเดี๋ยวฉันจะมาคุยด้วยหน่อยอ่ะ ฉันมาปรึกษาพวก
อ่ะฮะเดี๋ยวก็ว่ามาสิ
ก็คือตอนเนี้ย นายรู้ใช่ไหมว่าที่นี่ตอนนี้มันยังไม่มีบันไอบันมันเรียกว่าอะไรนะบานาน่าผ้าพวก
อ่า คืออะไร
ใช่แล้วฉันกำลังจะไปทำเรื่องขอเขาอะฉันต้องไปขอใครอะพวกนายพอทราบไหม
มันขอไม่ได้เนี่ยเองจะขอเองจะขอไปทำไม
อืมพูดไงเดียวเป็น culture ของพวกเราอะพวกบานาน่าไอ้ผ้า
มัน มันทำไม่ได้เว้ย
อะไร จะทำอะไร
มันต้อง เอาง่ายๆอ่ะ
เนี่ย กูเที่ยงอ่ะ
มันต้องทำให้คนในเมืองเขารู้จักเราเองเว้ย
อืม
มันเป็นไปได้ยากมากเลยที่ที่เขาทำให้เพราะว่า
ไม่ได้ว่ะเลอะ
ผมพูดตรงเลยนะ
เมื่อกี้นี่
เมืองนี้ไม่เหมือนกับ กับเมืองอื่นถ้าเราทำอย่างนั้นอ่ะมันจะเป็นเหมือนเมืองอื่นเว้ย
อืม
มันจะเหมือนกับพวกที่ใส่สูทใส่กันอ่ะพอนึกออกปะ
ใช่เข้าใจได้เข้าใจได้
มันจะไม่ต่างกันเว้ย ผมว่า เราแม่งมีเอกลักษณ์ของตัวเราเองเว้ย ต้องดึงเอกลักษณ์ของเรามาให้ได้
เข้าใจได้เลยว่ะพวก
อืมต้องทำใจหน่อยอะแต่ผมว่าทางนี้ work สุดคือ ทำยังไงก็ได้ให้คนในเมืองเขาจำเราได้ในแบบของเราเองเว้ย
อืม
อือฮึนั่นแหละ
โอเคพวก
คิดว่าไง
ก็จะเข้าใจได้อะ
อืม แต่รันโชเดือดนะบอกก่อนเลย
เด็ดจริง
รันโชเนี่ยบอกเลย
โอ้ย แล้วก็ฉันได้ข่าวมาว่าจากเพื่อนนั้นอะคนหนึ่งอะ
ฮะ
มันบอกว่าถ้าสมมติจะมีเรื่องกับแก๊งไหนสักแก๊งอะมันบอกว่าอย่าไปมีเรื่องกับแก๊งช่างอะ
เราจะไปมีเรื่องกับเขาทำไม
นั่นแหละฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละฉันเลยงงเลยว่าช่างมีแก๊งด้วยเหรอ
มันขึ้น ช่างไม่รู้ว่ะก็จะมีเหรอมั้ง มีได้หมดแหละถ้าเขามาขัดผลประโยชน์เราน่ะ
ก็จริงของนายนั่นแหละคือฉันจะมาคุยเรื่องส่งของมาคือตอนเนี้ยที่คุยกันไว้
อืม
เมื่อวันก่อนนะก็คือนายจะส่งโค้กให้ถูกป่ะ
อืม สนใจใช่ไหม
Grove Street แม่งมีหมาป่าอยู่บนหลังคาด้วยวะ
สนใจใช่ไหม
ก็ได้อยู่พวกแล้วก็อีก
ไอ้เหี้ย
อ่าฮะ
เรื่องหนึ่งอ่ะฉันมีเรื่องจะขอคือตอนเนี้ย
ป่ะ
เนี่ยแม่งเกาะเป็นหมาป่าจริงๆเลยสัตว์แล้วท่าเดินแม่งก็เหมือนหมาป่าด้วยนะเมื่อกี้
นายเพิ่งรู้เอ้ยนายก็รู้นะว่า ตอนเนี้ยพวกฉันเพิ่งมาสร้างตัวกันใหม่ที่เนี้ยที่ถิ่นเนี้ย
อืมอืม
ตอนนี้เราแก๊งเม็กซิกัน
มันเลยทำให้ตอนเนี้ยฉันไม่มีของเลย
อือฮึ
ฉันก็เลยจะมาถามว่าว่าถ้าสมมุติว่า
กำลังคุยกับแก๊ง Grove Street อยู่เลย
นายงัดบ้านหรือว่าไปขโมยของอะไรอย่างงี้มาได้อะ ถ้านายจะไม่เอ้ยถ้านายไม่ใช้มันเองอ่ะนายไม่เอาไปทำอาวุธเองอ่ะฉันจะขอซื้อตรงส่วนนั้น
อ่า โอ้โห ตอนนี้ฉัน
ที่เหลือน่ะ
ตอนเนี้ยพุ่งตรงรับระเบิดวันละสามสิบสี่สิบลูกตลอด
ขาดเหมือนกันนะว่า
ไม่ขาดอะไรสักอย่างตอนเนี้ยขาดแค่ของของยังไม่พอ
เข้าใจได้ของมันต้องมีอ่ะ
อืมงัดเองเลยเนี่ยมีห้าหกคนควรตีได้วันละสองรอบอ่ะ
สองรอบเลยเหรอวะ
ใช่
สองรอบนี่คือ สองร้อยแรงเหรอ
สามสาม คนละร้อยพอ
ร้อยแรงก็พอเหรอพวก
ร้อยแรงพอ
แต่มันก็น่าจะประมาณนี้แหละพวกแต่ว่าพอได้ยินเรื่องบานาน่าไม่ได้แล้วรู้สึกเศร้านิดหน่อยแต่ว่า
มัน เอานะเชื่อเหอะ มันมีวิธีที่ทำให้เรามีเอกลักษณ์ของเราเองอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
โอเคพวก
จริง จริง ไม่ต้องไปห่วงตรงนั้นหรอกตัดตรงนั้นทิ้งไปเว้ยมันจะทำให้ตัวเอง fail ซะมากกว่า
ก็จริง
จริงปะล่ะ
ถูกได้พวก แต่เดี๋ยวฉันเข้าไปหาวิธีแก้ตรงตัวเนี้ย
เนี่ย เห็นปะก็ยังไม่ได้ใส่เหมือนเหมือนกันเลยนะ
แปลกๆเลยพวกเขาใส่สีเนี่ย
เดี๋ยวจะเปลี่ยนอยู่
อ่ะไอ้ที่ฉันอยากได้นะเห็นผ้าที่เจ้าคนนั้นใส่อยู่ไหมปิดปากอะ
อ่าเห็นเห็นเห็น
แต่ว่ามันมันจะมาอยู่ที่ตูดอะ
อ๋อมัน
ประมาณนั้น
มันยากเว้ยผมบอกเลยว่ามันยากมากเว้ยที่จะทำ ที่จะให้นายกเขามาดูแลสวนเนี่ยเขาดูแลส่วนอื่นอยู่ไงแล้วนายกเมืองนี้ก็ไม่ได้มีแบบเยอะขนาดนั้นไงแต่ถามว่าเขาทำได้ไหมเขาทำได้แน่ๆเว้ย
จริง
แต่ เขาไม่มีเวลามาทำส่วนนี้หรอก ผมว่าถ้าจะเอาจริงๆก็ทำให้เขารู้ตัวตนของเราเองเลยดีกว่า
อืมจะไม่ไปง้อตรงส่วนนั้นด้วยอะจะไม่ไปนี่เขานะเขาเรียกว่าอะไรอะไปรบกวนเขาอะ
เคยคิด ว่าจะเสนอเรื่องนี้อยู่เหมือนกันเรื่องอ่า ซื้อซื้อซื้อบ้านปักแถมกระดาษเนี่ยหรือไม่ก็ซื้อ
อืม
ซื้อกระดาษเพิ่มเนี่ย ว่าถ้ามันจะมาทิศทางเนี่ยมันต้องมีกระดาษใกล้ๆใช่ปะล่ะ
ถูก
อ่า
ใช่
มันจะช่วยได้เยอะเลยอะ
ใช่แล้วไอ้ตอนนี้บ้านของนายที่นายใช้อยู่อันนี้เขาเรียกว่าบ้านปักไหมหรือว่าไม่ใช่
นะ ไม่ใช่อันนี้บ้านนี้มันมีกระดาษให้พร้อมเลย
ถ้าสมมติเป็นบ้านปักมันจะเป็นประมาณไหนอะ
มันก็จะไม่มีกระดาษไงที่เป็นบ้านมีกุญแจ ขึ้นอยู่กับราคามัน ถ้าราคาแพงหน่อยก็เยอะ
วิ วิธีการเข้าก็เข้าเหมือนบ้านนายเลยใช่ไหมก็แบบว่าเดินเข้าไปได้เลยไหม
ไม่ไม่ มันเหมือนเข้าเหมือนอ่าไปงานบ้านอ่ะ
อืมหลุม
ใช่ใช่มันอันนี้มันจะเดินเปิดประตูต้องมีกุญแจถึงจะเปิดประตูได้ปลดล็อก
เข้าใจได้ก็คือ
อืม
ตอนนี้ถ้า มันจะมีอะไรที่ฉันไม่รู้ก็ฉันก็อาจจะมาถามอ่ะ
ตัด ได้ได้ปรึกษาได้ปรึกษา
โอเคพวกก็
แต่อย่าไปขัดผลประโยชน์กันแล้วกัน
ไม่ว่ากันเนี่ยฉันบอกพวกแล้วว่า
เหี้ยเฟี้ยวสัส
คือโซนเนี้ยโกนติดอะ
แต่ละคน
ตรงนี้ก็ จะจะไม่มายุ่งทั้งเรื่องการขายหรือว่าการงัดอะไรต่างๆอะ
เอา เอาบ้านปักไปลงนี่เลย ตรงไหนวะตรงรันโชเลยเว้ย
ชั่วชุมส้นตีนชัวร์เลยตรงนั้นอะ
แล้วก็
เละอะ
ไม่เยอะเท่าวากอสหรอกบอกให้ วากอสเยอะกว่า ถ้า ถ้าเรายังไม่ถ้าเรายังไม่มีอาวุธใช่ไหมเราก็ปล่อยมันงัดไปเว้ยแล้วก็เผารถแม่งอยู่นั่นน่ะจนกว่ามันจะเลิกมา
ใช่ เฮ้ยอันนี้น่าสน
เอาจริงลองดูลองดูเราไม่มีอาวุธตอนเนี้ย แล้วปล่อยมันงัดไปเว้ย
เดี๋ยว
โอเคว่า
ของไอ้ไม้ไอ้ไม้
ใช่ไม่ใช่ผู้หญิงครับ
ใช่เหรอ
เออแล้วก็ไอ้บ้านปักเนี่ยปักตรงหน้าประตูได้เลยใช่ไหมตรงคำว่าล็อกพิกได้เลยใช่ไหม
นั่นแหละ ปัก ไม่ได้ห้ามปักทับกับบ้านที่อ่าอะไรวะที่มันเป็นบ้านที่ใช่ใช่ใช่เว้นหน่อยเว้นหน่อยเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นมันจะเชื่อมต่อกัน
ที่งัดได้เหรอะ
แต่ถามว่ามันดีไหมมันก็งัดงัดฟรีแหละแต่ระวังเขามาเจอแล้วกัน ไปอยู่ได้เลย
ถ้าอย่างนั้นสมมุตินะ
อืม
อ่าอย่างเช่นอันเนี้ยบ้านข้างๆในมันงัดได้ถูก
อ่าใช่
ถ้าไปปักประตูหลังเงี้ยพวกได้ไหมมันจะเชื่อมกันเหมือนเดิมใช่ไหม
มัน มันมีสิทธิ์ที่จะเชื่อมันอะ แต่
อืม
แต่นี้มันมีพวกให้ แล้วก็ถอนได้ยกได้ปักที่อื่นได้หมด
โอ้ย้ายได้ตลอดสินะพวก
ใช่ใช่ใช่
ห้าสองห้าสอง โอเคงั้นก็น่าประมาณเนี้ยพวกส่วนเรื่องโคเคนหึว่าไงพวก
วิกเอล ถ้าจะแนะนำก็ซื้อล้านห้าไปเลย
สิบดอกใช่ไหม
เออเพื่อคน หลังๆมาเพิ่มอีก
โอเคพวก ลำบากอยู่แต่ว่า ฉันคิดว่าไหวอยู่นะ
ถ้าเพิ่งเข้ามาก็ไม่ก็ไม่ต้องรีบไม่ต้องไปเปิดตัวมากก็ได้เก็บเงินทำเงินไปก่อน
ก็จริงของนายพวก
เอาโคเคนมาขายดิ
เนี่ยเดี๋ยวก็ยังว่าแหละถ้ามุด
อืม
ได้เป็นล็อตละยี่สิบยี่สิบเดี๋ยวยกมาเรื่อยๆเลย
ได้หมด ยี่สิบสิบรับหมดเลย
โอเคพวกมันก็น่าประมาณเนี้ยพวกนายมีอะไรจะถามไหมพวก
ไม่มีฉันไม่มีว่ะ
ตอนนี้
เออพอดีว่าฉันงัดแถวเจมส์ทาวน์สตรีทอ่ะฉันสามารถยังงัดแถวนี้ได้อยู่ไหม
เจมเจมทาวสตรีทมันไม่อยู่โซนนี้นี่โซนนี้คือ Grove Street อย่างเดียว
โซนเราพวกเจมส์ทาวน์อะ
โอเค พอดีฉัน
แค่ซอยนี้แค่ซอยนี้
โอเคฉันงัดอยู่แถวนั้นอ่ะ
กับซอยข้างหลังนี้พอ ดูแลแค่นี้แหละ ไม่ได้ไปไกลขนาดนั้นคนไม่ได้เยอะขนาดนั้น
เอ๊ะฉันถามอะไรนิดนึงดิแล้วกาลาดที่นี่เนี่ยคือ
ว่ามาเลย อืม
เอารถออกมาได้เอาเก็บรถได้สบายเลยเหรอ
ใช่ ใช่แต่ต้องมีกุญแจบ้านไง
อ๋อแจ๋วเลยว่ะ
แต่บ้านเราไม่มีอะแม้จะล้านห้าก็ตามอะ
แต่ มันอันนี้บ้านนี้ก็มันมาช่วงตอนเปิดเมืองใหม่ไงเขา
อืม
มีให้ประมาณสิบกว่าหลังมั้ง
เชี่ย
อ๋อ
มีสองล้านห้าคือบ้านไอ้ไมเคิลสองล้านห้าแล้วก็บ้านตรง
อืม
เม็กซิกันแก๊งอ่ะพอนึกออกปะ
อ่ะฉันรู้จักตรงนั้น
อ่าอ่าอยู่ข้างนอกเมืองหน่อยอันอันนั้นก็สองล้านห้า แล้วบ้านนี้มันล้าน มันล้านห้าแล้วก็มีบ้านตรงไอ้ฟอนต์ลำไดอีกอ่ะพอเคยเห็นอยู่ใช่ปะคล้ายๆอย่างเงี้ย
เคยพวกเคยเคย
อ่านั่นแหละอันนั้นก็ร้านทำไม่รู้ว่าแก๊งไหนได้ไปไม่ก็ไม่ค่อยเห็นนะลอง ถ้าติดต่อได้ก็ลองไปถามซื้อเขาดู
แต่ความจริงเนี่ยไอ้ตรงซอยตรงสตรอเบอรี่อ่ะตรงซอยใกล้ๆนายตรงเนี้ยความจริงมันน่าเป็นบ้านนายมากกว่าพวกโกติตรงนั้นนะ ตรงนี้ไม่ใช่ชื่อ
มัน
Grove Street ที่พวกแต่ไอ้บาลาดเต็มเลยอะนู่นอ่ะ
มัน อันนี้กันบ่อยมันผัดมือกันบ่อย
เข้าใจได้เดี๋ยวไปหา
โอเค
ถามเจ้าของก่อนนะถ้าสมมติว่าเจอ
เอาไป ไปลองถามดูเผื่อ เผื่อเขาขายให้เพราะไม่เคยเห็นนะ เหมือนว่าโดน ซื้อไปแต่ไม่เคยเห็นเหมือนกัน โอเค
ก็จริง
เดี๋ยวคุยเราพอกันเขาเออเจอกัน
เดี๋ยวพวกมีก็ไว้เจอกันพวก
เจอ
โอเค
Adios
เอาไว้ตามมูเลอร์ก็ได้
มีเท่าไหร่อ่ะ
เอ้ยหรือตามมาเลยก็ได้เดี๋ยวไปดูโลใหม่ก่อนดีกว่าพูดถึงก็น่าย้ายอยู่
ยี่สิบมันเท่าไหร่วะ อันอันละห้าร้อยใช่ไหมอ่า
แต่ส่วนมากนะฉันไปงัดอยู่แถวเจมส์ทาวน์สตรีทนะมันมัน
มันเท่าไหร่วะยี่
ว่าแต่ไปไหนต่อพวก
งัดง่ายนะ
เนี่ยเดี๋ยวจะไปดูไอ้จุดที่นี่ก่อนจะไปดูไอ้จุดบ้านนะว่าเราจะไปปักไหนเดียเดี๋ยวขอดูเล่นๆก่อน
เราจะ
บอกว่า โอเคโอเคสอบแบบ ตามมาเนี่ยไม่ไม่ไม่
เออ
ไอ้พวก
ฉันขอเบอร์นายหน่อยสิ
เวรกรรมแล้วฉันอะ
อะไรพวกแป๊บนึงนะ
ต้องงัดใหม่
รถงัดไม่ได้ว่ะ
หายละ
ชิบหาย
แต่ฉันงัดให้พวก
อ้าวชูนิ้วกลางกูไหมวะ
คือยังไงพวกเรื่องผ้าว่ามาเลยนะ
ฉันคิดว่ารถไม่น่าได้ครับ
แต่ฉันลองดูก่อนฉันงัดได้หรือเปล่า
รถ รถแม่งจอดนานแล้วงัดไม่ได้ด้วยวะ
รุ่นนายเป็นไรอะพวก
เออฉันไปส้มเลยแล้วกันเดี๋ยวถ้างัดได้อะ รถฉันเป็นไรไม่รู้ว่ามันติดมันขับไม่ได้
โอ้มัน มัน ไม่ได้อะมันขาดนิดนึงอ่ะใช่
มันเร็วเออตานายแล้วพวก <laughs> เดี๋ยวลองงัดหน่อยดีกว่า
ฉันเล่นฉัน มันเล่นแล้วมันของฉันมันสายตามันกระตุกกระตุกเฮ้ย นายหิวน้ำเหรอ
ไม่ได้หิวไม่ได้หิวเลยความระเบิด ได้ไหม ได้
นั่นแหละ
โอเคฉันขอไปส้มก่อนเลยแล้วกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งไล่ซูเมลขับรถเลยเอ้ยไอ้รถซูเมลอ่ะ
ได้แป๊บนึงนะ ถ้าถ้าฉันลงนายจะขับได้ใช่ไหม
เดี๋ยวพวก
ไม่รู้
ไม่น่าได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ได้เลย
ถ้าให้เด้งงัดก็ได้พวกไอ้เด้งมือมาเนี่ย
ฉันฉันต้องไปส้มอ่ะ
ขอทีเดียวผ่าน
ได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เด็กพาไปส้มหัวได้
เบอร์ฉันเอ่อหก เออแป๊บนึง
ได้ปะ
หกสี่ตัวแล้วก็เก้า
เออ
ไป
ไป
ตัวพวก
ไปไป
พาฉันไปกดตังค์แล้วไปส้มก่อน
โอเค
นายชื่ออะไรเนาะ
ซูเมลพวก
เฮ้ย
สองโลมาพวก
มีก็ อ่าได้ได้ได้ไป
แต่จริงๆแฟชั่นเราก็น้อยเลยนะ
ใช่ใช่แก๊งเราแฟชั่นน้อย
สีเงินไม่แทบไม่มีเลยอะไอ้เหี้ย <laughs> ที่เราอยู่อยู่ยากจังวะ
เอ้ยมันมันไม่ต้องสีน้ำเงินก็ได้ป่ะ
คลิปคลิปเรื่องสีน้ำเงินอะคลิปอะ
กูเข้าใจนะเว้ยว่าไอ้ โลโก้อะที่มันอยากได้ผ้าห้อยตูดเพราะอะไรแบบเผื่อเราจะได้ใส่เสื้อผ้าสีขาวสีดำอะไรเงี้ยแล้วก็เอาผ้านั้นเป็นสัญลักษณ์อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่เหมือนผ้าไอ้ผูกหัวอะผ้าผ้าถูอะ
ใช่ใช่
ก็เรียกว่านะพันหัวเออ ไอ้หน้ากากด้วย หน้ากากผ้าสีน้ำเงินอ่ะไม่รู้มีเปล่า
แต่กบส Grove Street มันมีมนุษย์หมาป่าด้วยวะ
เอออะไรของมันไปหมดเลย เออมันเงี้ยแหละวัยรุ่นบ็อกซิ่งอ่ะไอ้เหี้ย หัวน้ำเงินมาเลย
มนุษย์หมาป่าอยู่ Grove Street เหรอวะ
พูดไม่ได้ มันเขาอยากเล่นแบบนี้
แล้ว แล้วถ้า
เขา
ไปไหนอ่ะ
ลืมลืม เว้ยนะคุยเพลินไปหน่อยวะ กดตังค์ก่อนได้ไหมกดตังค์อุ้ย
ใช่กดตังค์อ่ะ
เว้ยนะ
มันคิดว่าเราเป็นปสองอ่ะเชื่อดิรถคันเนี้ย
เว้ยนะ
ไปแล้วไหมครับ
ไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรด้วย
ขอโทษทีครับชาย
ไม่เป็นไรฮะ โอเคคิดว่าเราไปบอกสองอะ
รถแม่งรถปสองนี่
เชี่ย
เอ้ยเด้ยเอ้ยอย่าลงดิพวกอย่าลงนี่เดี๋ยวขึ้นไม่ได้
ใจเย็นพวก ไม่ ขึ้นได้พวก ลงก่อนเท่าไหร่ลง
สามพันไง ไปเบิกรถอ่ะ
ไปพวก แกไม่ได้มีท่าไหนวะ
ไม่รู้มันแมงกินอ่ะโคตรซวยเลย
ใช่รถรถมันลอยไหม
ลอย
อ๋อโอเคอย่างเงี้ยแต่ไม่แมงพวก ลอยใส่ไอ้แมงแดง เชี่ยคนเราน้อยจังวะ